สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องจินตนา Channel ในขณะนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา เอื้อยอ้ายเบิดทุกคนเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อ เป็นจั่งใดน้อค่ะมื้อนี้ จินตนาสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ไปเที่ยวลาวกับมาดามค่ะพี่น้อง เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม เตรียมค่าด่านให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปม่วนๆ กันค่ะ ไปกับมาดามค่ะ มาดามสิพาเฮาข้ามแดนไปค่ะ สิจ้ำบัตร ไปหม่องจ้ำบัตรนี่ล่ะ มื้ออื่นวันที่ 19 ค่ะ ขณะนี้วันที่ 18 จินตนาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งลาวพัฒนามาดามเด้อค่ะ จ้ำบัตรแล้วแล้ว มาดามก็สิพาเฮาข้ามไปเที่ยวค่ะ จักสิไปทางเหนือทางใต้ของลาวล่ะค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นเคยไปเนาะค่ะ เฮาบ่ผู้เคยไปก็ตามเพิ่นไปค่ะพี่น้อง เพิ่นพาไปทางใดเฮาก็ไปนำเพิ่นเนาะ มาดามเพิ่นใจดีค่ะพี่น้อง แบ่งปันตัวเลขงามๆ ที่สิพาพี่น้องข้ามโขงไปอย่างสวยงาม กลับมาอย่างยิ้มปุยๆ ค่ะ ไปก็ใส่บ่หลายเนาะค่ะเนาะ ใส่ทุนหน่อยๆ ได้กำไรมาหลายๆ ค่ะพี่น้อง ไปเที่ยวลาวให้ม่วนค่ะ มาดามเพิ่นพาม่วนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตัวเลขเพิ่นหน่อยค่ะพี่น้อง จินตนาได้เอามาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ย้อนความใจดีของมาดามค่ะ มาดามให้แบ่งปันมาบ่ได้คิดค่าหยังค่ะ มาดามคำนวณเองพร้อมค่ะ เลขเพิ่นเข้ามาทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องจินตนาไว้ค่ะพี่น้อง ทนฟังเสียงเด้อค่ะ จินตนาเป็นหวัดเนี่ย 2-3 มื้อมานี่ยิ่งหนักค่ะพี่น้อง หูอื้อไปเลย ย้อนอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะ ก่อนสิไปเที่ยวลาวก็ดูแลสุขภาพให้ดีซะก่อน ลาวพัฒนามาดามค่ะ เพิ่นพาไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ ไปมาแต่ละอาทิตย์ ไปมาแต่ละมื้อค่ะ ข้ามกลับมาแล้วเพิ่นก็พาไปใหม่อีก ข้ามไปได้อีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ผ่านทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดไปกับมาดามผ่านไปได้ค่ะ เพิ่นไปทางเหนือทางใต้ก็ไปมาครบพอดีค่ะ แต่ละงวดแต่ละมื้อเพิ่นไปพาไปมาค่ะ เอาค่ะพี่น้อง สิได้หันมาเบิ่งตัวเลขค่ะ ที่มาดามเอามาฝาก <coughs> มาดามมันสิฝากเฮาตัวใดแน่ ให้พี่ให้น้องซ่อมๆ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เขาติดๆ กันมาแล้วค่ะ คันมักกะจั่งจัดค่ะ คันบ่มักกะผ่านได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งให้ม่วนซื่น ว่าสิไปลาวนำกันนี่ สิไปจักผู้จักคนค่ะ สิใช้จ่ายเท่าใดให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง สิไปครบบ่ เบิ่งให้ดีๆ ค่ะ เอาค่ะพี่น้อง ให้มีสติ ให้ม่วนให้ซื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หันมาเบิ่งตัวเลขกันค่ะ มีเท่านี้ค่ะพี่น้อง ตัวเลขของมาดามค่ะ ลาวพัฒนาของมาดาม มีน้อยๆ คู่ค่ะ น้อยคู่มาก แต่ว่าเข้าทุกมื้อค่ะ เข้าทุกงวดค่ะพี่น้อง เลขหลักเพิ่นนะคะ วิ่งรูด 3 กับ 6 มื้อนี้ค่ะ สังเกตเด้อค่ะ เลขหลักกับเลขที่เพิ่นจับให้มานะคะ เป๊ะๆ เลยค่ะ หลักไหนหลักนั้น หลัก 3 ก็อยู่แถว 3 ค่ะพี่น้อง หลัก 6 ก็อยู่แถว 6 เด้อค่ะ เบิ่งเอาค่ะ มี 31 61 32 62 36 64 ระวังเบิ้ลค่ะพี่น้อง ระวังเบิ้ล 33 และ 66 ค่ะ ส่วน 3 ตัว 361 362 364 และ 663 เด้อค่ะ งวดที่แล้วมาดามก็พาไปมาแล้วค่ะพี่น้อง ข้ามมาอย่างสบายๆ ค่ะ บ่แม่นแค่งวดที่แล้วอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งสถิติค่ะ ย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้อง สถิติย้อนหลัง สถิติของมาดามค่ะ ตั้งแต่วันที่ 7 มาเพิ่นกะ โอเค เดี๋ยวนะคะ เข้าเต็มๆ มาเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 12 ค่ะ 12 เข้า 15 เลยค่ะ บ่ต้องกลับ 14 เข้า 72 ก็บ่ต้องกลับค่ะพี่น้อง แล้วก็ 16 ก็เข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้เข้าตัวกลับค่ะพี่น้อง เพราะว่าผลออก 93 90 ค่ะ ส่วนมาดามให้มา 39 ค่ะพี่น้อง อันนี้คือประวัติย้อนหลังค่ะ ของมาดามเด้อค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งสถิติเพิ่น ใช้ได้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามเด้อค่ะ ตามมาดามไปค่ะ แล้วก็ของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปไว้ แคปเพื่อไว้เก็บไว้ดู เพื่อพี่น้องเบิ่งตอนเช้าๆ แล้วเทื่อแลงมาย้านลืมค่ะพี่น้อง ให้แคปไว้เบิ่งค่ะ แล้วก็ย้อนไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะได้บ่ต้องเสียดาย กดติดตามช่องจินตนา Channel นำเด้อค่ะพี่น้อง จะได้เห็นตัวเลขดีๆ ของลาวพัฒนาของมาดามค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณมาดามหลายๆ เด้อค่ะ มาดามคนสวยที่ให้ใจดี มีความใจดี แบ่งปันตัวเลขให้มาลงช่องจินตนา Channel ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นตัวเลขของมาดามนำค่ะพี่น้อง ช่องมาดามเพิ่นกะมีช่องของเพิ่นค่ะ มาดามคำนวณค่ะ แต่เพิ่นกะคำนวณเองเฮ็ดเอง เพิ่นกะเอามาลงให้จินตนานำค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะมาดาม ขอให้ สุขภาพดีค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะ มาดามค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ชมช่องจินตนา Channel แล้วก็ขอให้พี่น้องจงหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง มีจิตใจเบิกบาน แล้วก็มีความสุขกายสุขใจค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ทุกๆ คนค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นแหละคุณผู้ชม เด็กดื้อนั่นน่ะ เด็กดื้อ ของเล่นใหม่ที่ฝนเล็บ วันนี้ฝนตกไม่เอารถจักรยานออก แย่งที่ฝนเล็บ บริเวณบ้านเป็นของแมวหมดเลย ไลก้าอยากเล่นเหรอลูก ไลก้าอยากเล่นด้วย พี่โชกุนหวง ให้น้องเล่นด้วยหน่อย เร็ว ของเล่นใหม่ น้องกลัว แบ่งให้น้องเล่นด้วย โชกุนครับ ของเล่นใหม่ ให้น้องเล่นด้วยหน่อย น่ะ น้องอยากเล่นน่ะ ขอไลก้าเล่นหน่อยครับ โชกุนครับ โชกุนครับ ขอทางให้น้องเล่นด้วยหน่อย